สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหมอแล็บแพนด้าเผยภาพแชทพระมหาไพรวัลย์สึกล้านเปอร์เซ็นต์จากกรณีที่พระมหาไพรวัลย์วรวัณโณเปลี่ยนชื่อ เฟซบุ๊ก เป็นไพรวัลย์วรรณบุตรโดยตัดคำว่าพระมหาออกไปและในรายละเอียดของเพจได้ระบุว่าครูสอนพิเศษหรือครูและมีข้อความระบุว่าขอบคุณพระพุทธศาสนาที่มอบทุกอย่างให้กับเด็กบ้านนอกคนหนึ่งคนนี้ตลอดสิบแปดปีที่ผ่านมาขอบคุณข้าวน้ำจากศรัทธาของญาติโยมทุกคนทำหลายคนตกใจใกล้เวลาสึกแล้วจริงๆหรือไม่หรืออย่างไรล่าสุดหมอแล็บแพนด้าได้เผยภาพแชทขณะทักไปหาพระมหาไพรวัลย์ว่าหลวงพี่จะสึกแล้วหรอครับทางด้านพระมหาไพรวัลย์ตอบว่าใช่พี่หมองานนี้หมอแล็บแพนด้าได้ระบุเพิ่มเติมในแคปชั่นว่าคงจะล้านเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อจำนวนมากทั้งบอกว่าน้อมรับคำตัดสินใจครับอีกท่านบอกว่าชอบท่านเทศไม่อยากให้สึกเลยค่ะอยากให้ท่านสู้ๆไปอย่าไปสนใจเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่ะอีกท่านบอกว่าน่าเสียดายอีกท่านบอกว่าเป็นกำลังใจให้ค่ะอีกท่านบอกว่าทุกการกระทำมีเหตุและผลครับอีกท่านบอกว่าทำดีที่สุดแล้วค่ะการได้ดูบุพการีอีกท่านบอกว่าท่านคงอยากออกมาดูแลคุณแม่ที่กำลังป่วยในฐานะลูกท่านทำดีที่สุดแล้วค่ะอีกท่านบอกว่าสงสารแกเนอะพระทำความดีอยู่เคียงข้างคนดีเสมอค่ะอย่ายอมแพ้นะคะเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ